เน็ตหมดอีกแล้ว เออ เอ้า ลี่ ทำไมยังไม่พากันไปเรียนอีกเนี่ย
เอาพี่ตื่นแล้วเหรอ
เอ่อ พี่แม็กซ์สวัสดีนะคะ
เออสวัสดีครับน้องลิน
หืมฮะอะไรยังไงเอ้าสองคนนี้เจอกันตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเจอกันตอนไหนที่ไหนเหรอ
เออคือก็บ้านหลังแค่นี้ก็ต้องเจอกันแล้วมั้ง
อ๋องั้นหนูก็ไม่ต้องแนะนำเลยใช่ไหม
อืม ไม่ต้อง แต่ตอนเนี้ยทำไมไม่รู้จักไปเรียนอีก นี่มันจะเที่ยงแล้วเนี่ย จะเหลวไหลเกินไปแล้วนะลี่
ฟังหนูก่อนได้ไหมพี่พี่เองอ่ะก็ยังไม่ไปเรียนเลยนี่
อะไร วันเนี้ยคุณครูของพี่อ่ะเขาไปประชุมกันมห้าเขาหยุด เราเลิกอ้างได้แล้วลี่ ไม่ใช่เห็นพี่ไม่ไป แล้วเราก็จะไม่ไปแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย
ใช่ที่ไหนกันเล่าวันเนี้ยมสี่ไม่มีเรียนต่างหาก
ไม่มีเรียน หมายความว่าไง
วันนี้เป็นวันจัดกิจกรรม
อ๋อ อ๋อ เออเออเข้าใจแล้ว
ทำไมไม่รู้จักถามหนูก่อนเอาแต่ด่าอย่างเดียวเลยนะพี่อ่ะ
เออ ขอโทษ ใครจะไปรู้เล่า ถ้างั้นแล้วจะใส่ชุดนักเรียนทำไมอ่ะ
ก็วันเนี้ยลินเขาอะได้เป็นตัวแทนของห้องหนูไปประกวดดาวหนูก็เลยต้องไปส่งลินเขาประกวดไง
อ๋อ ประกวดดาวเหรอ
คือคุณครูเขาจับหนูขึ้นไปอะพี่ หนูเองก็ไม่อยากประกวดหรอกค่ะ
หืมก็เธอเองอะสวยที่สุดในห้องแล้วนี่ถ้าเธอไม่ไปอะแล้วใครจะไปล่ะแล้วฉันอะก็มั่นใจเลยนะว่าเพื่อนของฉันอะต้องได้เป็นดาวปีนี้แน่ <laughs> ใช่ไหมพี่แม็ก
เออ อืม
<laughs> งั้นพี่แม็กจะไปเชียร์ลินกับหนูไหม
เออพี่ขอพักอยู่บ้านดีกว่า ช่วงนี้ทำการบ้านเยอะแล้วอ่ะ อยากพักบ้าง เออยังไงก็สู้ๆแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะพี่แม็ก
อืม
งั้นรีบไปกันเถอะลินเดี๋ยวฉันจะแต่งหน้าแต่งตัวให้เธอเอง
ไม่ต้องขนาดนั้นหรอก
ไม่ได้เธอต้องชนะ
เออ โตแล้วจริงๆสินะน้องเราเอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเป็นอะไรนักหนาวะฮะ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอะไรของแกวะคนบ้าเลยทะเลาะกับโทรทัศน์ก็ได้
ก็มันดันมาเสียตอนเวลาสำคัญไง
เวลาสำคัญเวลาสำคัญอะไรวะ
คือตอนเนี้ย เออ ช่อง nnext อ่ะ เข้าใจไหม เขามาทำแต่ช่อง nnext The Series ไง ช่อง nnext เขาก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป ทำให้ช่องนั้นน่ะโดนปิดการมองเห็น ลงคลิปทีอะคนมองเห็นน้อยมาก พออย่างนั้นน่ะ ฉันน่ะอยากจะตอบแทนเจ้าของช่องเขาด้วยการให้กำลังใจเขา ดูคลิปช่อง nnext The Series ของเขากดไลค์ให้เขาเสร็จแล้ว พอดูหนังจบ ฉันก็จะไปดูช่อง nnext ของเขาต่อแล้วกดไลค์คลิปให้เขาด้วย ช่องเขาทั้งสองช่องอ่ะจะได้แบบไม่ต้องโดนปิดกั้นไง
อ๋อนี่แกเพิ่งทำเหรอฉันทำให้เขาทุกวันอยู่แล้วเออแกเวลาแกดูคลิป nnext The Series เสร็จอะก็เข้าไปดู ซี เอช หน่อยกดไลค์คลิปใหม่ๆให้เขาด้วยเข้าใจไหม
เออ ฉันก็จะทำอยู่นี่ไง
เออจะทำแล้วมันเกี่ยวอะไรกับทีวีวะ
โถ่บ้านนอก ทีวีบ้านฉันอ่ะมันดู YouTube ได้เว้ย ว่าแต่แกมาบ้านฉันทำไมเนี่ย วันนี้วันหยุดนะเว้ย
เออคือว่าวันเนี้ย ฉันจะไปหาสาวที่โรงเรียนว่ะ
อืมวันนี้มันเป็นวันจัดกิจกรรมของเด็กม สี่ไม่ใช่เหรอ
เออ ก็นั่นแหละ ที่ฉันบอกแกไง เด็กใหม่มสี่ไง
อ๋อแล้วไงอ่ะก็ไปดิ
คือฉันไม่รู้ว่าฉันจะจีบเขาไงดีวะ
โอ้ยแกก็จีบเหมือนที่แกเคยจีบคนอื่นๆน่ะ
ไม่ได้ดิวะ คุณเนี่ยมันต้องพิเศษมากกว่านั้นเว้ย
พิเศษยังไงวะ
ใส่ไข่ไงให้บอกว่าอย่าชง
เออเอาเถอะน่าถ้าแกพยายามมากเกินไปอ่ะมันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะเว้ยเพราะอย่างนั้นน่ะแกก็ต้องเป็นตัวของตัวเองจริงใจกับเขาทำให้เขาอ่ะรู้สึกให้ได้ว่าแกชอบเขาจริง
อื้อหือสุดยอด พูดปุ๊บมีกำลังใจปั๊บเลยว่ะ โอเค งั้นฉันไปแล้วด้วย
ๆเอ้า
ขอบใจมาก thank you เพื่อน
อะไรวะ มาแค่เนี้ยต่อไปไม่ต้องมาเว้ย
โอ้อะไรกันเนี่ยนายจ๋า
อะไรอะไร แกนั่นแหละ ทำอะไรเนี่ยฮะ ขับรถทำไมไม่ดูตามมาตาเรือ
เออพี่ครับรีบๆเคลียร์กันได้ไหมผมต้องรีบไปงานนะครับนี่ก็สายมากแล้วนะ
เออ นี่น้อง ใจเย็นๆ ขับรถชนกันนะ ไม่ใช่ว่าลงมาเป่ายิ่งฉุ่มแล้วก็แยกย้ายได้ มันก็ต้องเคลียร์กันหน่อยสิ
แกนั่นแหละนายจ๋าที่ต้องรับผิดชอบฉันนะขับมาทางตรงส่วนแกจะเลี้ยวอะทำไมไม่รอก่อนนะครับนายจ๋า
อ้าว ก็แกขับรถมาไวเกินไง ถ้าเกิดว่าแกขับช้าๆ แกก็คงไม่ชนฉันหรอก
พี่ๆครับเคลียร์แบบเร็วๆได้ไหมโทรประกันมาดิเอามาเคลียร์กันส่วนพี่รีบไปส่งผมโรงเรียนก่อน
โอ้ยน้อง ใจเย็นๆ โรงเรียนไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่พี่ต้องเคลียร์กับไอ้เนี่ยให้มันรู้เรื่องกันก่อน
ใช่แล้วนายจ๋าวันเนี้ยถ้าเขียไม่รู้เรื่องห้ามใครไปไหนทั้งนั้นนะจ๊ะนายจ๋า
โอ้พี่ไม่ได้นะเว้ยผมต้องรีบไปหาคนคนนึงอ่ะพี่ส่งผมก่อนเถอะนะนะแล้วค่อยกลับมาเคลียร์กันด้วยได้นะพี่รอตรงนี้ก่อนนะพี่ไปส่งผมก่อนเร็ว
โอ้ยไม่ไปไม่ไป ถ้าอยากไปอ่ะวิ่งไปเองเลยไป
พี่แต่มันเหลืออีกหลายโลเลยนะ
เออ ถ้าไม่อยากวิ่งอ่ะก็รอก่อน
ฮะจะเอาไงล่ะจ๊ะนายจ๋าว่ามาเลยจ้ะ
โอ้ยเคลียร์เองเลยป่ะ ไม่อยู่แล้วเว้ย วิ่งไม่ได้วะแก
จะเอาใช่ไหมนายจ๋าฮะฮะจะเอาใช่ไหมเออเออ
แกฮะฉันจะทุบรถแก รถแกต้องพัง
โอ้
เฮ้ย ไอ้ก้า มาโรงเรียนด้วยเหรอวะวันเนี้ย
อะเอาไอ้ล็อกแกก็มางานเด็กมสี่เหรอวะ
เออ ฉันมาให้กำลังใจ น้องลีนของฉันว่ะ
แล้วน้องส้มห้องสี่อะเขาได้เป็นดาวไหมเขาชนะไหม
<laughs> เสียใจด้วยนะเว้ย น้องลีนของฉันได้เป็นดาวโรงเรียนเว้ย
ฮะส้มต้องเสียใจมากแน่
เอาเอาเอาไปไหนเล่า เอาไอ้นี่
หมูอะไรเหนียวจังวะโอ้ย
นี่นี่แบบนี้แบบนี้
เออลิน แต่งตัวอะไรของน้องเนี่ย
พี่แม็กจะเสียงดังทำไมเนี่ยฮะ
แต่งตัวแบบนี้จะไปไหนกัน
เออพี่แม็กคะ พอดีว่าหนูประกวดชนะ เราก็เลยคิดว่าจะไปฉลองกันนะคะพี่
ไปฉลอง ไปฉลองกันที่ไหน
เอ้าไปปาร์ตี้นะพี่แม็กก็ต้องไปผับดิ
ฮะ ไปผับเนี่ยนะ
อืมหนูชวนเองแหละก็เพื่อนของหนูอ่ะประกวดชนะทั้งทีนะพี่จะไม่ให้ไปปาร์ตี้กันหน่อยหรอ
ถ้าจะปาร์ตี้อะไรกันอ่ะ ก็ฉลองอยู่ที่บ้านก็ได้ไหม ไม่เห็นต้องไปเลย แถมเป็นผู้หญิงแต่งตัวแบบนี้อีก
เออพวกหนูขอโทษนะคะ เดี๋ยวพวกหนูจะรีบไปเปลี่ยนค่ะ
ไม่ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกลินพวกเราโตแล้วนะไม่เห็นต้องไปฟังคำสั่งของพี่แม็กเขาเลย
แต่ลี่
ไม่ต้องสนใจหรอกลินเราไปกันเถอะ
ห้ามไป พี่ไม่ให้เธอไปไหนทั้งนั้น ฮะ ตั้งแต่พาเพื่อนมาอยู่ด้วยเนี่ย นิสัยเริ่มจะแย่ลงไปทุกทีแล้วนะ
นี่พี่แม็กไม่ได้เกี่ยวอะไรกับลินเขาเลยนะถ้าจะด่าก็ด่าแต่หนูดิทำไมต้องไปด่าลินเขาด้วยอ่ะ
ก็ ก็มันจริงนี่นะ ดูพวกเราพากันทำตัวดิ
หนูขอโทษจริงๆนะคะพี่แม็ก
ลินไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเธอเลยเรื่องปาร์ตี้อ่ะหนูก็เป็นคนคิดส่วนเรื่องที่แต่งตัวแบบเนี้ยหนูก็เป็นคนชวนลินเขาแต่งเองเพราะว่าหนูอยากแต่งบ้างไงหนูโตแล้วไงหนูไม่ใช่เด็กแล้วไง
อ๋อเหรอ พอโตปุ๊บ ก็จะออกไปแลดได้แล้วอะเหรอ
พี่แม็ก
ฮะ นี่ที่พี่ดูแลน้องสาวของพี่มาตั้งแต่เด็กอ่ะ ไม่ได้เพื่อให้มันอ่ะโตขึ้นมาเปลี่ยนจากคนเป็นแรดหรอกนะ
พี่แม็ก หนู หนูเกลียดพี่แม็กที่สุดเลย
เฮ้ย ไปดูหน่อยก็ได้วะ เออ นี่ เออ
เออ
เอ้ย ขอขอโทษ
เออ ไม่เป็นไรค่ะพี่แม็ก หันมาเถอะค่ะ
เออ อืม มันก็ไม่ได้โป๊อะไรหรอกเนาะ ไอชุดเมื่อกี้ยังโป๊กว่าอีกอ่ะ
เออหนูขอโทษนะคะ ที่พากันทำเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออ ไม่ต้องหรอก พี่อยากจะขอโทษเราด้วยเหมือนกันนะที่พี่เผลอพูดแรงๆกับเราไปเมื่อกี้ พี่ขอโทษนะ พี่โมโหอ่ะ พี่ไม่ได้ตั้งใจ แล้วลี่เขาเป็นไงบ้างอ่ะ
ร้องไห้แล้วก็หลับไปแล้วอะค่ะพี่
เฮ้ย
เออขอโทษนะคะพี่แม็ก หนูรู้ว่าหนูเป็นคนนอก แต่ ทำไม พี่แม็กถึงได้เข้มงวดกับลี่เขาขนาดนั้นล่ะคะ
ก็ ก็ลี่มันเป็นน้องสาวพี่นี่
แต่ลี่เขาก็คงอยากมีชีวิตในแบบที่เขาเลือกเหมือนกันนะคะ หนูรับประกันได้เลยว่าลี่อ่ะเขาไม่เคยบ้าเรื่องผู้ชาย หรือว่าทำตัวอะไรไม่ดีเลยนะคะพี่แม็ก
เออ ไอเรื่องนั้นน่ะ พี่ก็พอรู้แหละว่านิสัยน้องพี่เป็นยังไงอะแต่พี่ไม่ไว้ใจคนอื่นต่างหากการที่พวกเราเป็นผู้หญิงสองคนแต่งตัวแบบนั้นออกไปข้างนอกด้วยกันอะมันมีอันตรายเยอะแยะมากมายนะรู้ไหมพี่อาจจะไว้ใจพวกเราสองคนได้แต่คนอื่นคนข้างนอกใครก็ไม่รู้อะพี่จะไว้ใจพวกมันได้ไง
เออ ก็จริงค่ะพี่แม็ก เดี๋ยวถ้าลี่ตื่นขึ้นมา หนูจะบอกลี่ให้นะคะ ว่าพี่แม็กอะเป็นห่วงลี่ขนาดนี้
พี่ก็เป็นห่วงเราทั้งสองคนนั่นแหละ
เออ
ก็ก็เราก็เหมือนเป็นน้องพี่อีกคนแล้วไง
เออ ขอบคุณนะคะ
อืมแล้วนี่จะอาบน้ำเหรอ
เออ ใช่ค่ะ
ถ้าถ้าน้ำมันไม่ไหลก็บอกแล้วกันนะพี่จะไปตักน้ำมาให้
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่แม็ก
เอองั้นงั้นพี่พี่กลับแล้วนะ
ค่ะ ฝันดีนะคะพี่แม็ก
เอออืมบาย
พี่น่าชอบหนูแต่เธอคงยังไม่รู้ว่าใจของพี่ละลายเวลาพี่อยู่ใกล้หนูก็น้องนั้นสวยกันพี่อยากจะได้เป็นไม้บูเวลาที่เธอนั้นยิ้มมาพี่อยากจะเข้าไปเป็นชู้ก็พี่น่าชอบหนู